เสร็จเรียบร้อยแล้ว โอ้โห ดูเลยค่ะ ไข่แดงกำลังน่าทานเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เจ๊ปานชวนทำไข่ดาวที่ไม่ง้อน้ำมันเลยนะคะ หน้าตาดีไม่ต้องทอดทีละใบ ขั้นตอนง่ายๆ เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เจ๊ปานจะใช้ไข่ไก่สี่ฟองนะคะ ใช้ไข่เบอร์อะไรก็ได้ค่ะ เตรียมชามลงไปในซึ้งนึ่งแบบนี้เลยนะคะ เป็นชามขนาดไหนก็ได้ค่ะที่เพื่อนๆมี เจ๊ปานมีชามใส่ขนมจะได้สี่ถ้วยแบบนี้ เติมน้ำเปล่าลงไปครึ่งถ้วยนะคะ ไม่ต้องกังวลนะคะเพื่อนๆ น้ำกะเอานะคะ ประมาณว่าครึ่งถ้วยของภาชนะที่เราใช้นะคะ เรียบร้อยแล้วเจ๊ปานจะเติมเกลือลงไปครึ่งช้อนชาของทุกๆชามเลยนะคะ เกลือจะช่วยให้ไข่ไม่ติดชามเมื่อสุกแล้วค่ะ ค่อยๆตอกไข่ลงไปในชามแบบนี้เลยนะคะ ใส่ให้ครบสี่ชามเลยค่ะ เพื่อนๆสามารถทำได้มากกว่านี้ ถ้าซึ้งใหญ่ขึ้น หรือว่าภาชนะที่ใส่เล็กลงนะคะ เจ๊ปานได้พอดีสี่ชามค่ะ ระหว่างเตรียมไข่อยู่ตั้งน้ำในซึ้งนึ่งให้เดือดแบบนี้เลยนะคะ เสร็จแล้ววางไข่ที่ได้ใส่ลงไป ปิดฝาหม้อเปิดไฟกลาง ใช้เวลาในการนึ่งไม่เกินหกนาทีค่ะเพื่อนๆ ก็จะได้ไข่ที่สุกพอดีนะคะ ทั้งไข่ขาวแล้วก็ไข่แดงยังเยิ้มๆอยู่ เราจะเทน้ำออกจากถ้วย ไข่ก็จะสุกติดชามแบบนี้เลยค่ะ เทน้ำออกให้แห้งเลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ไข่ดาวสูตรไม่ง้อน้ำมัน ค่อยๆใช้ไม้พายหรือช้อนนะคะ แซะไข่ออกมา ไข่จะหลุดออกจากชามง่ายมากเลยค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเกลือที่เราใส่ลงไปนะคะ จะทำให้ตัวไข่ไม่ติดกับชามหรือภาชนะที่เราใส่ค่ะ หน้าตาดีสวยงามมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วย ใช้เวลาแค่หกนาทีเองค่ะ ลืมวิธีทอดไข่ทีละฟองไปได้เลยนะคะ สูตรนี้ทำง่าย แถมดีต่อสุขภาพ ไม่เปลืองน้ำมันด้วยค่ะ ทานกับซีอิ๊ว ซอส หรือว่าน้ำปลาพริก ได้หมดเลยค่ะเพื่อนๆ เมนูอร่อยแบบนี้ทำง่าย ประหยัดเวลาและประหยัดแก๊สด้วยค่ะ ทำทีเดียวได้หลายๆฟองเลย ทำง่ายด้วยค่ะ ได้ไข่ดาวหน้าตาดี เจ๊ปานจะหั่นไข่แดงดูนะคะ โอ้โห ไข่แดงยังเป็นสียางมะตูมอยู่เลยค่ะ น่าทานมากๆ ไม่สุกมาก แต่ถ้าเพื่อนๆอยากได้ไข่แดงที่สุกกว่านี้ ใช้เวลานึ่งสักประมาณ แปด นาทีนะคะ จะได้ไข่ดาวที่แข็งขึ้นค่ะ ทานกับซอสหรือซีอิ๊วอร่อยๆค่ะ เมนูมื้อเช้าทำง่าย หรือทานกับข้าว อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ วิธีนี้สามารถต่อยอดนำไปทำขายได้นะคะ เจ๊ปานขอตัวไปทานไข่ดาวก่อนนะคะ ฝากเพื่อนๆติดตามครัวอร่อยบายเจ๊ปาน สำหรับเมนูอร่อยและเคล็ดลับดีๆในครัว ขอบคุณมากค่ะ